ผมกับคุณป๋องนะฮะ สังเกตมาแล้วนะฮะสามปี
ใช่
เราไม่เคยชนะในช่วงของ Keep Battle คือคุณกฤษณ์ Kris Srepoomseth เลย ซึ่งผมอยากจะถามเขาว่าคุณกฤษณ์เนี่ย คุณเป็นเทวดาหรือเปล่า
อืม
ฮะ
คุณจะไม่แพ้เลยใช่ไหม
เออ
คุณใหญ่มากเหรอ คุณอยากกลางเฮ้ย
ผมมั่นใจในความดีของผมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเนี่ยต้องเห็นในความดีของผมที่ผมเนี่ยเคยจูงหมาข้ามถนนมาครั้งหนึ่ง
ส่วนผมก็เคยจูงคนแก่ข้ามถนนเหมือนกัน
แล้วพอคนแก่เดินไปกระเป๋าตังค์คนแก่หาย
สองใบ
นี่ เออ
เกตคุณอย่าคิดว่าคุณนั่งโต๊ะข้างคุณปัญญานิรันดร์กุลแล้วคุณจะไม่โดน
ทำอะไรเนี่ยอ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ
ของมันหลุด
คุณกฤษณ์ศรีภูมิว่าเอ้ายังไม่หยุดเองกำลังบิ้วอารมณ์อยู่ครับแม่ คุณกฤษณ์ Kris Srepoomseth อย่านึกนะว่า ทุกคนจะอยู่ข้างคุณเสมอไป เหมือนสุภาษิตที่ว่าไว้เลย เข็นครกขึ้นภูเขา
ขี่ช้างไล่จับตั๊กแตน
ใช่ เห็นช้างขี้พาช้างไปเข้าห้องน้ำซะ
เออ ทุย